มันไหมล่ะไอ้สัตว์ มันไหมล่ะฮะไอ้สัตว์อยากจะมันเหรอเดี๋ยวกูจะหมับหน้ามึงอ่ะมันไหมล่ะ ไม่ต้องเล่น มันเหรอมาดิเป็นเฮียอะไรล่ะ วายไม่มีเกตไปไหนดีอะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
เอามันมีปัญหาค้างเหรอเห็นมีคนมาถามหลายรอบแล้ว ค้าง
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง หลีกไป
มันไหมล่ะไอ้สัตว์มันเหรอเฮ้ยมันเข้าบูกูน้องโอ้โห
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันไหมล่ะไอ้เหี้ยมันเอาบูกูไปแล้วน้องไอ้เหี้ยมันมันว่ะมันบอกมันมันว่ะ
หลีกไป
ดีนะไอ้เหี้ยลิโป้ต้องใช้มานา แต่กูโดนเวทบูไปละ
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า
รอมันแดด
จะต้องมีความหมาย
ไม่แดดวะ
สปรินต์ยังไม่พร้อม
เฮ้ยสลิมโดดไปแล้วนะ เฮีย
Dragon and Slayer
เพนอยู่บน
have appeared.
ไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเพนไม่อยู่
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
Dragon has been defeated.
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ สปรินต์พร้อมแล้ว
ต้องรีบฟาร์ม โดนเวทไปต้องเดี๋ยวก็กู้ตังคืนก่อน ตี้นี่มันแปลกๆไว้เฮีย เจอกันหน่อยเฮีย ปากแซบไม่ไหว
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
An enemy has been defeated.
แม่งปากแซบกันไม่ไหว เฮ้ยบูมันเกิดบูมันเกิด
ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปากแซบแน่เด็กเหี้ย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
มาดิเวทแม่งคนเดียวเนี่ย
จะต้องมีความ เยี่ยม
ไปไหนหมดวะ
กิล ultimate พร้อมแล้ว
ได้ข่าวว่าปากแซบดิฮะเด็กเหี้ยเอาป้อมล่างเลย กูตัดเวฟเอาป้อมล่างเลยเฮ้ยไปช่วยมันหน่อยข้างล่างอ่ะฆ่าแม่งดิ มึงมันเหรอมันเหรอ ก็มาดิกลัวปะล่ะกูอยู่ในพุ่มนะเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
กิล ultimate ยังไม่พร้อม แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันไหมล่ะไอ้เหี้ยฮะไอ้ฟาดอยากจะมันเหรอ
ส่งออกไป
Destroyed a tower.
มันมากไหมล่ะ มันไหมล่ะฮะไอ้ฟาดอยากจะมันเหรอเดี๋ยวกูจะหมับหน้ามึงอ่ะมันไหมล่ะเฮ้ยเอาไม่ได้ละ มันเหรอไอ้ฟาด
เลนมังกรระวังด้วย
Your team has destroyed a tower.
มันเหรอมึงมันเหรอเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
กิล ultimate
พอ
ยังไม่พร้อม
มันเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้มันแน่ อยากจะมันเหรอ
Team has destroyed a tower.
มันไหมล่ะไอ้สัตว์
พุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยอยากได้เลสมันว่ะเลสบูมันเกิดหมดเลยเลสบูมันเกิดหมดเลยเออเอาเลสมันดิเดี๋ยวกูไปเอาบูมัน เวทให้หมดเวทให้หมดเวทให้หมดซาต้าไปเอาเลสมันเดี๋ยวกูเอาบู สวยเวทให้หมด
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่ต้องมีบัฟเฮียใช้ฝั่งมึงอะมันเหรอไอ้สัตว์อยากจะมันเหรอ
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนยอดคลั่งต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
เฮียเอ้ยป้อมล่างอะดิ เฮียต้องปล่อยแตกว่ะต้องการกลาง ไม่ต้องเล่น
Your tower has been
มันเหรอฮือมันใช่ไหมได้อยู่แล้วมันอยู่แล้วแหละ ไปอยู่ตรงกลางตรงกลางร้อยหน่อยซาต้าร้อยหน่อย ไหวไหวต้ากูมา มันเหรอมาดิเป็นเฮียอะไรล่ะจับแป้งมา
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Nice assist.
มันมากไหมล่ะ สัตว์มันเหรอเฮ้ยมึงมันเหรอ ไอ้เฮียไม่โดนนะหน้าหอกอะ
เยี่ยม
ไม่ต้องมีป่าฟาร์มมึง
หลีกไป ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
วายไม่มีเกตไปไหนดีอะ เอา
Defeated.
อะไรคาให้หมด
ถูกโจมตี
เน้นแรงเลย
Your tower has been destroyed.
มาดิมึงเด้งเลือดได้ทันนะไอ้เหี้ยเด้งเลือดให้ทันกูขอมึงอย่างเดียวมึงเด้งเลือดให้ทันไอ้สัตว์ ไอ้น้องๆต้องไอ้นี่หน่อยว่ะทำเว็บกันหน่อยได้ป่ะเออทำเว็บเอาป้อมนอกมันออกให้หมด
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครก้าวผ่านข้าไปได้ แค่นั้นเอง หลีกไป
อ้าวแล้วได้ข่าวว่าแดดไปแล้วดิ แล้วก็ยืนมอบดิได้ข่าวว่าแดดไปแล้วดิ
เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
เอาไปไหนอะทำเว็บเออ
หลีกไป
Your team has destroyed a tower.
มันไหมล่ะฟาด
จะไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
Shut down.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ต้องการคู่ปรับ
Your team has destroyed a tower.
10 วิ 10 วิอันติ
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
5 วิ ไม่ไหวแล้วเนี่ยไหวไหวไหว
ระวังมังกร แยกพระสุธา
Legendary!
ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary!
คาเฟ่ยิงมันทีเดียว เอามัน เอออายา อายากูคานอยู่ มันเหรอ เอ้ยใจเย็นหน้าน้องไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยแซบมามันก็ต้องแซบกลับดิเป็นวิธีอยู่แล้วถูกปะ
หลีกไป ระวังมังกร
An ally
เฮ้ยกูว่าหมดดงนะถ้าอย่างเงี้ยหมดดงนะ
has been defeated. An
ร้อยหมดดง
การต่อสู้
ก็มาดิเฮียอะไรอะ
Double kill.
เคยกลัวที่ไหนอะ ต้องโชว์แล้วว่ะ เฮ้ยมันยังมีควายว่ะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
โอ้โหไอ้เฮียเกิดมาโดนตบ
Shut down.
แม่งสู้หล่อเลี้ยวไม่ได้ว่ะหล่อเลี้ยวแม่งรวย
Skill item พร้อมแล้ว Skill item พร้อมแล้ว Skill item พร้อมแล้ว ลอเรียว
รออันนี้เกิดก็ได้รอ dark 15เกิดก็ได้
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง เยี่ยม
แต่จริงๆต้องขายลองกินนุชทิ้งแล้วออกไอ้นี่ละ แม่งมีแต่แท้ง ข้างหน้ามันมียิบเน็ต ไอ้เหี้ยต้นไม้มันรวยสุดว่ะรอ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
รวมตัว
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาเดี๋ยวมันจะวิ่งมาเช็คอยู่แล้ว
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
นี่ ไปก่อนเลยมึงอะ
An enemy.
รวมตัว
ถ้ามันมาเอาคนก่อนนะ
หลีกไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย ช่วยดู ซาตา
เยี่ยม
An enemy has been defeated.
สวย
หลีกไป
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
มันไหมล่ะฮะสัตว์
Ace.
มัน <laughs> ไอ้เราเด็กๆเกี้ยวกาดกันยังวะ ไอ้เด็กๆเกี้ยวกาดจัด โอ้โห22 คิว <laughs> มัน ไอ้เหี้ยมันไหมล่ะ